อู้ ร้านเพชร มาทุกคน วันนี้นะคะ ก็เป็นวัน รองสุดท้ายละเหลือวันพรุ่งนี้ ตอน6 โมงเย็น เราก็จะเข้ามารับรางวัล community กันนะคะ น่าจะได้แหละ top 100คือสุดท้ายแล้วที่เราจะต้องต่อสู้นะคะ มาดูกัน นี่ ทุกคนเราสะสมเหรียญวิเศษนะคะ ได้ 300,000 กว่าเหรียญแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้อัพอุปกรณ์ฮีโร่อะไรต่อเลยนะ พอถึง 81 แล้วก็ไม่อัพแล้วนะคะ แล้วก็อันดับ community ของเราเพิ่งกดเล่นไปเองเมื่อกี้นะคะ ก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 74 ก็ยังอยู่ใน top 80 อยู่ เราคิดว่าวันนี้ เราจะอยู่ top 70 ให้ได้ ก็ไม่รู้จะทำได้ไหมนะคะ ภายในคืนนี้ แต่ตื่นมาอันดับก็คงร่วงเหมือนเดิม เพราะว่าตอนกลางคืนคงไม่ได้ตั้งปลุก เพื่อที่จะมากดระหว่างการนอนนะคะ จะได้ไม่ต้องรบกวนการนอน แล้วก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดให้ PinkiePie เลย ลืมไปเลย พอผ่านด่านแล้วก็ลืมไปเลยนะคะ มาเปลี่ยนชุดให้น้องเป็นขั้นที่ 4 ก่อน เป็นสาวน้อย ใส่หมวกสีเหลือง ชุดเหลืองนะคะ น่ารัก ไหนไปดูซิว่า PinkiePie เป็นยังไง อ้าว ทำไมเพลงมันขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย นี่ไง PinkiePie ว้าว น่ารักมาก ดูสิ นี่มาเดินเจอแก๊งเจอโรมด้วยนะคะ แก๊งฝันร้าย เสียงบั๊กละ แล้วก็ quest เป้าหมายวันนี้นะคะ เราทำครบแล้ว 120 สะสมเหรียญตราอยู่ที่ 583 นะคะ อีกนิดนึง อีกสัก 2 วันเราก็น่าจะได้แลก Lazy Fan ได้แล้วนะคะ อยากรู้อยู่ว่า Lazy Fan จะอยู่บ้านหลังไหนนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเฉยๆแค่นี้แหละ เราก็ไม่ได้อะไรเพิ่มด้วย ไหนดูซิ เหมือนจะมีเซต Rarity มาขายปะ ใช่ Rarity หรือเปล่า Rarity ย้อนยุคนะคะ เป็น PinkiePie ย้อนยุคราคา 299 แล้วก็มี Rarity ด้วยแต่ Rarity แพงกว่านะคะ 399 มีร้านเสื้อผ้าย้อนยุค นี่ร้านอัญมณี เมนฮัตตัน 599 ทุกคน 600 บาท คิดว่าร้านอัญมณีนี้จะอยู่โพนี่วิวหรือเปล่า ซื้อดีไหม ไม่ เรากำลังประหยัดอยู่นะคะ เราจะไม่ซื้อ แต่ว่ามาดูซิว่าร้านอัญมณีเมื่อกี้นะคะ อยู่ที่ อยู่โพนี่วิวนี่เอง อยากรู้จังว่าใช้เวลา cooldown ในการผลิตเพชรเท่าไหร่ อีเวนต์ก็ อีเวนต์โซเชียลต่างๆนะคะ ไม่ได้เล่นเลยสักอีเวนต์เดียวนะ เพราะว่าเป็นโพนี่ที่เรามีหมดแล้ว แล้วก็เราอยากให้ถึงเดือนหน้าเร็วๆแล้วนะคะ เราอยากรับ Star Flower อยากรู้อีกเหมือนเดิมว่าบ้านอยู่ไหนนะคะ อยากได้แล้วเมื่อไหร่จะเดือนหน้าสักทีนะ แล้วก็วันนี้ก็จะจบคลิปเท่านี้แหละทุกคน มันไม่มีอะไรแล้ว เรามาอัปเดตให้ดูนะว่าเราสะสมเหรียญม่วงนะคะ ในวันที่ 10 เนี่ย ได้ 300,000 กว่าเหรียญแล้ว แล้วก็สามารถเล่นอีเวนต์นี้ได้ทันนะคะ ได้รางวัลครบทุกขั้น แล้วก็เหลือแต่การต่อสู้ในอันดับ community เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งก็ติด top 100 แล้ว ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าตื่นมาอันดับก็ลดลงไม่มากเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถไต่ขึ้นไปอยู่ในอันดับราวๆเท่าเดิมได้ นั่นแหละ ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี พรุ่งนี้น่าจะได้แหละ ถ้าเราไม่ลืม เราต้องไม่ลืมนะคะ ไม่ลืมกดเล่นอันดับ community เราต้องเอา Hard Top มาให้ได้ สำหรับใครที่ไม่ผ่านนะคะ หรือเล่นไม่ทัน ก็ไม่เป็นไร เพราะอีเวนต์ก็วนมาเรื่อยๆแหละ อีเวนต์ใหม่ก็มีนะคะ ก็เริ่มใหม่ได้เสมอ สำหรับใครที่ตั้งใจจะเล่นยาวๆเนาะ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะว่าเราก็จะอยู่กับเกมนี้ไปยาวๆเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เล่นเกมอื่นเลย ก็เล่นอยู่เกมเดียว เล่นทุกวัน เล่นจนแบบว่าอยากซื้อของทั้งทุกอย่างทั้งหมดในเกมนี้อะมาไว้ แล้วก็แต่งเมืองสวยๆ มันเป็นความฝันของเรานะ ในการจัดเมืองแล้วก็นอนดูโพนี่เดินอยู่ในเมืองเล่นๆนะคะ แต่ก็ไม่ว่างสักที ไม่ว่างแบบมันเวลาว่างมันก็ว่างแป๊บๆอะ มันหาเวลาว่างยาวๆมานั่งแต่งเมืองเล่นอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีเลยนะคะ ก็ไว้เจอกันแล้วกันวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาอัพคลิปตอนรับรางวัลนะคะ อันดับ community พา Heart Top ลงบ้านนะคะ รับเพชรรับอะไรเนาะวันพรุ่งนี้ไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย